หูรูดึงต้นไม้ปิดทางตรงที่ดงหญ้าตรงที่ลงไปดงหญ้า ต้นขนาดกระโถน หักขนาดสูงขนาดสักเมตร มัน มันเหลือเชื่อหูรูนี่ บางทีมันปิดตรงที่สามแยกแบบนี้ มันเป็นสามแยกมาชนกัน มันโค่นต้นไม้ลงมาปิดเต็มไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้ เจ้าหูรูนี่ไม่ธรรมดา เราเคยเอามาทำด่าน เอาระดับน้ำจับได้เลยเสมอกันเปียก ไม่ให้เราไป พอเราไปก็ยางรั่วตรงนั้น พอเราไปอีกสักสามเมตรยางรั่ว มันมันเก่งขนาดนั้น วันนี้ เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ครบรอบ ครบรอบสิบแปดปีของสึนามิ แล้วก็ วันที่สิบแปด วันเรือหลวงสุโขทัยล่ม วันที่สิบแปด วันที่สิบแปดก็เป็นวัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็วันที่เรากลับ วันที่เรากลับมาจากกรุงเทพ พวกจันทรีกลับมาหรือยัง เห็นรถหรือยัง เออกูว่าแปะเป็นยังไงแปะ
ดีขึ้นแล้วครับหลวงปู่
แล้วฉันอะไร
น่าน่าจะเป็นเนื้อปูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เออ
พวกเนื้อปูหรือเปล่าครับ
ปูเหรอ
ไม่เนื้อเนื้อปูครับเนื้อปู วันก่อนเนื้ออะไร
เฮ้ยปูเราก็เอาเหมือนกันนี่ไม่เป็นไร <laughs> มันเป็นที่ท้องเราเองนะฮะไม่ได้เป็นอะไรหรอก ท้องคนอื่นก็ยังไม่เป็น วันนี้ ช่วงเป็นช่วงที่เราเตรียมการ เป็นช่วงที่เราสำรวจ วัดดูผลงานของเรา ที่ผ่านมา สำรวจดูผลงาน ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ตลอดทั้งปี เรามีโอกาสได้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำมีไหม ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ภาษาพระท่านใช้คำว่าปรณา แต่ภาษาเราโดยทั่วไปเราเข้าใจกันว่าตั้งใจ ตั้งจิตอธิษฐาน ที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ในตัวของเรา ที่เราตั้งจิตอธิษฐานไว้ อย่างเราจะเดิน สามชั่วโมง แต่เราเดินได้แค่สิบนาที หรือเราเดินได้แค่ สองชั่วโมง อันนี้เรียกว่า ความตั้งใจของเรา มีมาก แต่การกระทำของเราได้น้อย ฉะนั้นผลที่รับออกมา อย่างผลที่เรารับออกมาก็อย่าง สมมุติว่าเราทำการค้าขาย เราขาดทุน ลงทุนไป ร้อยบาท ได้กลับคืนมาแค่เก้าสิบบาท หายไปสิบบาท ลงทุนไปร้อยบาท ถ้าเราได้กลับขึ้นมาแค่ ร้อยบาท อันนี้เรียกว่าเสมอตัว คือตั้งใจไว้สามชั่วโมง เราก็เดินได้สามชั่วโมง หรือเดินได้เกินบัดนี้ เราเดินได้เกินสามชั่วโมงครึ่ง เรียกว่ากำไรเล็กน้อย หรือเราตั้งใจว่าจะเดินสามชั่วโมง เราเดินไปได้เลยเก้าสิบเก้าชั่วโมง แปดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง อันนี้เรียกว่ากำไรมาก ในความตั้งใจของเรา เจ้าเกต ลูกคนเล็กของคุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์ มันไปเรียนป.ตรีอยู่ที่อเมริกา ด้านการเงินการคลัง เสร็จแล้วยายตาย แม่ของโยมสุริพันธ์ตายมันก็เลยกลับมา ลงปิดเทอมกลับมาพอดี มาก็เลย มาแวะเยี่ยม ตอนนั้นแม่ก็ยังเป็นรองผู้ว่าการ เป็นผู้ช่วยผู้ว่าการ ของไฟฟ้าฝ่ายผลิต เขามานอนกันที่เขื่อนก็แวะมาเยี่ยม ก็เคยรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ก็เลย เขามาแวะเยี่ยมตอนเย็นนี่ ก็เลยว่าเกตไอ้ เราไปไหนไปไหนมาไหนไปไหนก็เห็นไปกับพ่อกับแม่ตลอด ลองเคยแยกกันลองดูบางที่ว่าจะเป็นยังไง เราไปเรียนหนังสือเรายังแยกอยู่เลย พอ อ๋อ วันรุ่งขึ้นมาเขาก็มาใส่บาตร เออ แสดงว่าเดินมาทางนี้ พอเขามาใส่บาตรแล้วก็เลยคุย ต่ออีกว่า ลองแยกกันดูที่มันเป็นยังไง ไม่มีอะไรเลยนะท่านอาจารย์ อ๋อไม่มีก็กางเกงก็มีอยู่ตัวหนึ่งแล้วมีผ้าถุงอยู่ผืนหนึ่ง สำหรับอาบน้ำ ขอเสื้อขาวเมชีใส่ได้ ผ้าผ้าขาวเมชีเยอะแยะ แล้วมันก็อยู่จริงๆ พออยู่จริงๆก็ ประมาณปีสองสองสี่สองห้านี่มั้ง ฝนก็ยังตกชุกอยู่ กลางวันก็เลยให้ไปอยู่ที่ใต้กุฏิเรา สองห้าสองห้าสองหก เราขึ้นจากกุฏิหลังนี้ไป อยู่ที่กุฏิ หลวงพ่อนินอยู่ ข้างล่างเป็นมุ้งลวด ก็เลยให้ไปพักอยู่นั่น เพราะที่อื่นมันไม่มีที่อยู่ ไม่มีมุ้งลวด ก็เลยไปพักอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อนิน ตอนกลางวัน ไม่ต้องทำมาก เดินแค่สิบนาทียี่สิบนาทีก็พอ ถ้าทำมากแล้วมันขาดทุน เพราะเราไปตั้งใจมาก แล้วมันไม่ได้ทำอย่างที่เราตั้งใจมันขาดทุน อันนี้เราตั้งใจไว้สักน้อยหนึ่งก่อน เพราะเราไม่เคยแยกจากพ่อจากแม่ ที่เวลามาอยู่วัด นั่นก็เลย ตั้งใจว่าจะเดินสิบห้านาที เดินไปได้ตั้งห้าชั่วโมง แต่สมุดเล่มนั้นไม่รู้มันหายไปไหนแต่ก่อนเคยเก็บไว้ มีสมุดบันทึกสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติอยู่ที่นี่ ก็จะเขียนไว้หมด ไปตั้งแต่ ตอนสิบโมงทานอาหารเสร็จแล้วก็ไป แล้วก็ไปเดินตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึง เกือบสี่โมงเย็น เดินเสร็จแล้วก็ลงมาเลย ผมตอนเย็นก็มาทำวัดเสร็จทำวัดเสร็จก็คุยกัน โอ้ ไม่เคยเห็น ว่ามันเป็นสุขอย่างนี้เลย พอจิตมันสบายแล้วมันเป็นสุขอย่างนี้เลย เอาก็ลองเดินต่อไป พอเดินเลิกจากศาลาเสร็จแล้วไปเดินต่อไปได้ถึงตีสอง ก็เลยนอนหน่อย คืนแรก ตีสามกับตีสี่ก็ลงมาทำวัดเช้า นอนไปสองชั่วโมง พอคืนต่อไป ไม่นอน กลางวันก็ไม่นอนกลางคืนก็ไม่นอน อยู่กับความสงบอยู่กับความสุข แล้วก็ร้องไห้ มากินข้าวก็ร้องไห้ ร้องไห้ไปกินข้าวไป น้ำตามันไหลออกมาอยู่อย่างนั้นสะอึกอยู่ตลอด ไม่เคยเห็นความสุข ไม่เคยเห็น ความเป็นหนึ่งของจิตมันเป็นยังไง ได้มาเห็น พอ วันที่หกวันที่เจ็ดแม่ก็มารับแม่กลับมารับ พอมารับกันก็ เดินไปที่นู่น ไปที่พัก แล้วก็ตอนที่เขาขึ้นมาลาอยู่บนศาลาแม่ก็ร้องไห้ เจ้าเกศก็ร้องไห้ ไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จักคุณค่าของพ่อของแม่ ก็เมื่อก่อนก็อย่างนั้นนะเฉยๆเลยเลย อยู่กับพ่อกับแม่ก็อย่างนั้น แต่พอจิตมันสงบลงไปนะ คุณค่าของพ่อของแม่ คุณค่าของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เขียนบันทึกไว้ พอกลับลงไปแล้วก็ไปแวะ หลวงตาบัว ขึ้นไปภูทอกขึ้นไปแวะบ้านตาดขึ้นไปแวะหลวงตาบัว แม่ว่าจะเล่าเรื่องเจ้าเกตให้ฟัง สุดท้ายมาหลวงตาบัวเล่าเรื่องเจ้าเกตให้แม่ฟัง มันภาวนาดีกว่าแม่ แม่มันไม่ได้เรื่อง โดนหลวงตาเอาซะ ชั่วโมงหนึ่ง ตอนหลังมาไปเจอที่ไปแวะเข้าไปที่บ้าน หลวงตาบัวเอาซะชั่วโมงหนึ่ง เอาแม่เงียบชั่วโมงหนึ่ง เกตมันภาวนาเป็นเรื่องเป็นราวแม่มันไม่ได้เรื่อง พอแม่ไม่ได้เรื่องเท่านั้นขึ้นเลยบัดนี้หลวงตาบัว พอตอนหลังมาเราลงไป ลงไปก็ไปแวะที่บ้าน ที่ลาดพร้าว ฉะนั้น การปฏิบัติ ส่วนมากคนไปตั้งความหวังไว้สูงเกินไป แล้วสุดท้ายมามันเป็นเป็นอะไร เป็นโกหก เป็นมุสาวาทตัวเอง แทนที่จะให้มุสาวาทมันปกติมันไม่ปกติเสีย อย่างเราตั้งใจว่าเราจะอยู่ตลอดคืน สุดท้ายมาแล้วเราอยู่ไปไม่ได้ตลอดคืน เดี๋ยวเราตั้งใจว่าเราจะเดินตลอดคืน เดี๋ยวเราตั้งใจว่าเราจะเดินเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมงมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราตั้งใจ ฉะนั้นมันขาดทุน โกหกตัวเองแล้วไม่พอ มันล่วงละเมิด ในข้อมุสาวาทที่พระเจ้าทรงประทานไว้ ให้เป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ปฏิบัติ มันล่วงละเมิดแค่นั้นมันไม่พอมันผิดพระไตรสรณคมอีก มันก็เลยผิดไปหมดเลยบัดนี้ บัดนี้เรา ทำความเพียรมีแต่การสะสมความไม่ดีกับตัวเอง ไม่ได้สะสมความดี อย่างปีหนึ่ง หนึ่งแปด เดือนตุลาหนึ่งแปด ไม่ใช่เดือนตุลาหนึ่งแปด เข้าพรรษาหนึ่งแปด มีคน พาให้พาขึ้นไปถ้ำขาม คนมาจากบ้านตาดเขาอยากไปถ้ำขามแล้วก็มาแวะนอนวัดอุดมสองคืน แล้วก็เลยพาให้ขึ้นไปถ้ำขาม อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ประสบกับคนอื่นเขา แต่ภายหลังมาเขามาเล่าให้ฟัง เราบอกว่าพอไปถึงแล้วมันก็เที่ยงกว่า เขาบอกก็ไปกินข้าวกันพวกโยมที่มา เราก็บอกว่าให้ไปกินข้าวที่ โอ้ ผมมากับอาจารย์ผมไม่กินหรอกข้าวเดี๋ยวผมจะนั่งภาวนานั่งก็นั่ง เขาก็ไปกินข้าวกันแล้วเราก็เดินไปที่กุฏิกินข้าวเสร็จแล้วเดินไปที่กุฏิหลวงปู่นะเดินไปตรงนี้ เราก็เดินไปรออยู่ที่กุฏิหลวงปู่ แล้วพอเสร็จแล้วก็ไปอยู่กุฏิหลวงปู่ ไปอยู่กุฏิหลวงปู่เสร็จ แล้วก็ไปคุยกันอยู่นั่นบ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสองโมง แล้วก็เดินกลับมาที่ศาลา จะมาเรียกเอาคนขับรถที่เขามานั่งภาวนาอยู่ที่ศาลา เอ้า กลับไม่เห็น ไม่เห็นคนขับรถแล้วก็เดินดูหลายที่เรียกตะโกนเรียก ในศาลาถ้ำขาม ก็ไม่มีถามพระก็ไม่เห็น เราเลยกลับลงไป พอกลับลงไปไปเห็นเขาอยู่ที่รถ แล้วพวกโยมขึ้นรถขึ้นรถกันเสร็จแล้วเราก็ขึ้นนั่งรถข้างหน้าแล้วก็คุย ว่าเป็นอะไรถึง ลงมาก่อน คือเห็นว่าจะนั่งภาวนาไม่ใช่ นั่งภาวนาไปพักหนึ่ง มันง่วงก็เลยนอน นอนข้างต้นมะขามนั่นนะ แล้วยังไม่ได้หลับเลยแค่ทิ้งตัวนอนลงไปแค่นั้น มันมีคนลงมาจากต้นมะขาม มือข้างหนึ่งเกาะอยู่ต้นมะขาม ส่วนตีนอีกข้างหนึ่ง มันยังเหยียบอยู่บนต้นมะขาม แต่ตีนอีกข้างหนึ่งมันมันเหยียบลงมาที่หน้าอก มือมันก็บีบคอ ก็เห็นเห็นเนี่ยยังไม่ได้นอนยังไม่ได้หลับเลยเพราะเพิ่งล้มลงนอน มันเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา อ้าวก็เราผิดสัจจะเหรอที่ เราตั้งใจว่าจะภาวนา แต่พอเราตั้งใจว่าจะภาวนาแล้วบัดนี้ภาวนาไปได้พักเดียวมันง่วงมันอยากนอน ก็เลยทิ้งตัวลงนอน มันเป็นที่ที่ มหัศจรรย์ในถ้ำขาม เคยมีหลายครั้ง ในเหตุการณ์แบบนี้ ความตั้งใจว่าจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่แล้วไม่ทำได้
อืม
พอไม่ได้ได้แล้ววันนี้มันจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัว ทำให้เราอยู่ไม่ได้ในที่ตรงนั้น อย่างที่ถ้ำของอาตมาอยู่ที่ถ้ำดานน้อย เวลากลางวันอาตมาก็ทำงาน อยู่ที่ศาลาอยู่ที่นั่น แล้วก็มีพวกโยมไปแล้วอยากจะไปอยู่ปฏิบัติที่ถ้ำดานน้อยไปที่กลางวัน เพราะกลางวันเราไม่ได้กลับไปเราจะกลับไปหลังจากส่งน้ำหลวงปู่นู่น เราจะกลับไปก็เกือบทุ่มหนึ่งบางทีก็ทุ่มหนึ่งหรือบางทีก็หกโมงกว่าเราถึงจะได้กลับ กลับไปเอาผ้าจีวร ไปอยู่ได้สองวันมั้ง ทีแรกก็ตกลงกันว่าสองคน คนหนึ่งเดินจงกรม ข้างล่างอีกคนหนึ่งนั่งภาวนาข้างบน พอคนเดินจงกรมเสร็จแล้วก็ให้คนนั่งอยู่ข้างบนลงมาเดินจงกรม แล้วคนนี้ก็ขึ้นไปนั่ง สลับกัน ในสองวัน พอวันที่สามนี่ คนเดิน ขึ้นไปนอน คนนั่งไม่ยอมลงมา แล้วก็นอน นอนด้วยกันบัด พอนอนด้วยกันก็กุฏิมันพลิก กุฏิมันกิ้งไปกิ้งมาทำให้คนกิ้งกิ้งกันไปกิ้งกันมา กิ้งทับกัน มันความรู้สึกมันเกิดขึ้นมากุฏิมันเอียง เอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมาเหมือนกันกับเรา เอาของกลมๆใส่ในตะกร้าหรือใส่ในกระมังแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา มันเกิดการเหวี่ยงขึ้นมา เราทำงานอยู่ตอนบ่าย ตอนเที่ยงเสร็จๆแล้วมั้ง เอ๊ะ พวกนี้ว่าจะไปอยู่กลางวันแล้วทำไมมันกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเราก็ยังไม่คุยอะไรกับเขาแล้วพอเราทำงานเห็นเขาเดินกลับมา พอวันหลังมาเราถึงถามแอบแอบถามว่า เอาวันนี้ไม่ไปอีกเลย โอ้ยไม่ไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นเรื่องเลย เอาเป็นเรื่องยังไง คนเดิน ขึ้นมาแล้วคนนั่งไม่ยอมลงไปแล้วก็นอนเหมือนกัน พอนอนเหมือนกันแล้วก็กิ้งกิ้งทับกันนะบัดนี้ เอาไปอีกที่ คนเดินก็ต้องตั้งใจเดินคนนั่งก็ต้องตั้งใจ พอนั่งแล้วก็ตามสัญญากันนี่ สุดท้ายมา ไม่ไปอีก ไม่กล้าไปอีกเลย แต่มองก็ยังไม่อยากไปมองอีกเลย ที่ทำด่านน้อย นั่นคือเกิดจากการตั้งใจ เกิดจากการภาวนาตัวเอง เมื่อเราได้ภาวนาตัวเองแล้วว่าเราจะทำอะไรเราต้องทำตามที่เราตั้งใจไว้หรือตั้งภาวนาไว้ ตอนนั้นมันก็ขาดทุน สุดท้ายมาก็เลยไม่กล้าไปอีกเลย สุดท้ายมาขึ้นมาถ้ำขามแล้วก็ขึ้นมาครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้าย พอวันรุ่งขึ้นมาก็กลับเลย กลับไปก็ไม่เห็นมาอีกเลย แทนที่เราจะ ทำประโยชน์ได้สูงสุด มีคนมาช่วย มีเทวดาอารักษ์มาคุ้มครอง ให้เราตั้งใจทำความภาคความเพียรอย่างเต็มที่เต็มกำลังของเรา แต่แล้วเรายอมแพ้ ในความตั้งใจของเรา มันก็เลยขาดทุน พอเราตั้งใจแล้วมันมันขาดทุน พอขาดทุนแล้วบัดนี้กลับกลายไปเป็นมิจฉาทิฏฐิฟังข่าวตอนหลังมา ไม่ประพฤติปฏิบัติไม่ทำบุญสุนทานไม่อะไรทั้งหมดนั่น เห็นไหม พยามารมันเข้ามาสิงเท่านั้น ไปเลย ฉะนั้นผู้ปฏิบัตินั้นจะต้องสังวรระวังตัวเอง เรียกว่ากิตตสังวโรสาธุ สังวรระวังในจิต สีลังสังวโรสาธุ สังวรในศีล ภาวนานังสังวโรสาธุ สังวรในการภาวนา ด้วยความตั้งใจมั่นของเรา ฉะนั้นการปฏิบัติ ทำครั้งเดียวก็ได้ผล เราเห็นผลได้เลย เพราะวิธีการปฏิบัติมันมีอยู่สองสามวิธีง่ายๆ อย่างนั่งนานๆให้มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา หรือเดินนานๆให้มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา หรือยืนนานๆให้มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา หรือนอนนานๆให้มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา เราจะได้แยกธาตุแยกขันธ์ออกไปเป็นส่วนๆพอมันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา เราจะได้ทำปฏิภาคนิมิตอย่างแจ่มชัดขึ้นมาในใจของเรา เสร็จแล้วเราเห็นกายเป็นทุกข์หรือเห็น ใจเป็นทุกข์ หรือเราเห็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเป็นทุกข์ หรือเราเห็นอะไรมันเป็นทุกข์ สิ่งที่เราว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์จริงไหมมันมีอยู่เต็มโลกเต็มแผ่นดิน ธาตุดิน ที่เราปลูกบ้านปลูกช่องทำสลมสลาใส่ทำกุฏิวิหารใส่ ดินเหล่านั้นมัน ปฏิเสธอะไร หรือเราปลูกผักปลูกหญ้าทำสวนทำอะไรต่ออะไรต่างๆดินตรงนั้นมันปฏิเสธตรงไหน ร่างกายของเราก็เป็นดินส่วนหนึ่งเหมือนกัน ธาตุน้ำน้ำก็มีอยู่ทั่วไป น้ำนั้นมันปฏิเสธอะไร ใครจะเอาซากศพเอาอะไรโยนลงไปในน้ำน้ำก็ไม่เคยปฏิเสธเลย ไฟก็เหมือนกัน ใครจะเอาขยะมูลฝอยอะไรใส่เข้าไปมันก็ไม่ได้ปฏิเสธในไฟ มันก็ทำหน้าที่ของมันไหม้ ลมก็เหมือนกัน ใครจะทำขยะมูลฝอยอะไรให้มันเป็นพิษเป็นภัยอะไรในอากาศอากาศมันก็ไม่ได้เคยว่าอะไร เหมือนกับผ้าขี้ริ้ว เราจะเอาไปเช็ดไปถูอะไรก็ตาม ผ้าขี้ริ้วนั้นมันไม่เคยปฏิเสธอะไร กับสิ่งสกปรกต่างๆมันไม่เคยปฏิเสธ ลองมาดูร่างกายของเราเป็นอย่างนั้นดูสิมันจะเป็นยังไง ให้เห็นเป็นอย่างนั้น อย่างหมาไม่มีเขี้ยว เป็นยังไงหมาไม่มีเขี้ยว จะกินอะไรก็ได้แค่อมอมเอาแค่นั้น เสือไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บ เสือตัวนั้นมันจะคึกขนองขนาดไหนก็ตามแต่มันไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บใครจะไปกลัวมัน โคเขาหัก ลองดูที่ว่าโคเขาหักไปแล้วโคเขาถอด เขามันไม่มีมันมัน มันไปลุกลานอะไร ไม่เคยไปลุกลานอะไร หมาไม่มีเขี้ยว ฉะนั้นวิธีการคิดในภาคปฏิบัติ เราต้องเข้าไปศึกษาธรรมะ โดยที่เป็นสัจธรรมจริงๆแบบนี้มันก็จะบอกถึงทุกขังอริยสัจจังขึ้นมา ต้นเหตุของทุกข์มันอยู่ที่ไหน ต้นเหตุของทุกข์มันคืออยู่ตัวสมุทัยต่างหาก ถ้าเราวางสมุทัยลงไปคือเราไม่ไปยึด ในดินในน้ำในลมในไฟ ในอากาศธาตุวิญญาณธาตุมันจะมีอะไรเป็นทุกข์ เพราะเราไม่เข้าไปตั้ง ในเมื่อเราไม่เข้าไปตั้งเราไปไม่ไปยึด จิตมันก็จะวาง รูปลงไป อย่างชัดเจน มันเหลืออยู่ความรู้ที่จิต ความรู้ที่จิตมันรู้อะไรบ้าง สิ่งที่มันรู้นั่นเที่ยงหรือไม่เที่ยง มีอะไรที่มันเที่ยงในโลก ไม่มีอะไรเลยที่เที่ยงอยู่ในโลกนี้ แม้แต่ ภัทรกัปที่เราอยู่นี้ก็จะสิ้นสุด บวกดูคูณ